สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง แล้วก็มากินข้าวปุ้นน้ำยาขนมจีนจ้า ว้าว ข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่เจ้า บรรยากาศฝนตกเด้พี่น้อง ฝนตกจ้า น้ำยากะทิ ตาแซ่บบ่พี่น้อง น้ำยากะทิตีนไก่จ้า ตีนไก่พี่น้อง ตีนไก่ยั่วๆ ตีนไก่แซ่บๆ จ้า ผักพันของเฮาพี่น้องจ้า ผักพันของเรา มีบักถั่ว มีบักถั่วพู มีบักถั่วงอก แล้วก็มีกะหล่ำ มีข้าวปุ้นของเรา ตาแซ่บบ่พี่น้อง ไปไปไปพี่น้อง เราไปกินกันเลยจ้า ข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่แซ่บๆ จ้า มามาพี่น้อง มากินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่แซ่บๆ จ้า มีไข่พร้อม ปุ้นน้ำยาตีนไก่แซ่บนัว แบบน้ำแบบข้นๆ เลยพี่น้อง ใส่ปลากระป๋องสองอัน ใส่สองกระป๋อง ปลากระป๋องสองกระป๋อง ตีนไก่แบบยั่วเยมาก ตีนไก่ ตีนไก่เปื่อยครับ ตีนไก่เปื่อยมาก บักถั่ว มาเลยพี่น้อง มากินด้วยกัน ผัก อะไรแบบนี้ ผักดอง ผักกาดดอง แซ่บ กะหล่ำ บักถั่วพูก็มี ถั่วงอก บักถั่วงอก แซ่บ มาเด้อพี่น้องป้องปายมากินนำกันสุผู้สุคน ไข่ต้ม ไข่ต้มยางมะตอย ครับ ข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่สูตรครัวอารยา โดนๆ ยังเฮ็ดกินเทื่อหนึ่งก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ตีนไก่เปื่อยค่ะ ครับ ฝนตกพี่น้อง มื้อนี้ฝนตก วันอาทิตย์ฝนตก น้ำกะนัวปลาแดกครับ ไปเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจค่ะนี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครัวอารยากินแซ่บแชนแนลด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อันยอง